ผัดหน่อไม้ดองนะคะ หมูสับใช่ไหม
ชิมดูดิ พอไปวัดไปวาได้ อันนี้แม่ค้าเพิ่งหัดทำวันนี้วันแรกกับข้าว หลังจากที่ไม่ได้ทำกับข้าวกินเองมานานมาก แล้วตัวเองก็เป็นคนที่ค่อนข้าง กินกับข้าวง่าย กินอะไรก็ได้ แต่วันนี้โชว์ฝีมือหน่อยนึง เพราะว่าพวกเด็กๆ พวกลุงๆ เขาเรียกร้องมา หมูผัดหน่อไม้ดอง เอามาจากนครพนม ซึ่ง มีคนแก่นครพนมเขาอนุเคราะห์มาอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ก็น่าจะ
แซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายๆ แซ่บหลายๆ เด้อ
น่ากว่าจะไม่ค่อยเผ็ด พริกมันเผ็ด